ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะปรารบกัมรัดาท่านพุทธบริษัท,ทษในปฏิวัทาที่ปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอนาคามีสำหรับพระอนาคามีนี้รู้สึกว่าจะต้องใช้กำลังใจมากสักหน่อยด้วยว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า พระนาคามีเป็นผู้มีอธิจิตศิกขาคำว่าเป็นผู้มีอธิจิตก็หมายถึงว่าต้องมีกําลังฌานสูงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าได้พูดมาแล้วในตอนของพระโสดากับสหิทาคาสำหรับพระโสดาบันนั้นเหมือนกับคนเดินบุกทางป่าคือเป็นทางรก ก็รู้สึกว่าไม่มีความลำบากมากนักมาถึงสังิทธาคามีก็ต้องพบกับช้าง <c oughs> <c oughs> ก็พยายามทำลายช้างคือตีช้างให้ช้ำในสีข่ขาแต่ความจริงยังไม่ได้ฆ่าช้างแล้วก็ยังไม่ได้ตัดขาช้างเพียงแค่ลอบทำลายช้างตีขาให้ช้ำ เป็นอันว่าทำให้ช่างเดินลำบากเขาหน่อยแต่ถึงกระไรก็ดีช่างก็ยังเดินได้คำว่าช่างในที่นี้ก็ได้แก่กิเลสคือราคะความรักโทสะความโกรธและโลภความโลภโมหะความหลงมาตอนถึงพระนาคามีนี่ไม่ใช่แค่ตีขาขาช่างให้ช้ำแล้วจะต้องตัดขาช่างทิ้งที่สองขา ตอนนี้เป็นการลำบากหน่อยเพราะการตัดขาช้างทิ้งนี่ช้างไม่ได้สัตว์เล็กเป็นสัตว์ใหญ่มีกำลังมากการที่จะเข้าไปตัดขาช้างก็ต้องใช้กำลังสูงต้องพักเพาะกำลังกายให้ดีกำลังกายในที่นี้ก็หมายถึงกำลังจิตต้องมีความเข้มแข็งพอเวลาที่จะเพาะกำลังกายก็ใช้วิธีสมรการกล่าวคือจริยจริยาที่เข้าปรับ กามฉชันทะโดยตรงนี่หมายความว่าต้องให้กรารมาชันทะตัวนี้ขาดไปเลยไม่มีอยู่ในจิตแล้วก็ปฏิฆะคืออารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งทําให้เกิดความโกรธสองตัวนี้ต้องทําลายให้พินาศไปเพราะนั้นว่าตอนพระอนาคามีนี่ต้องใช้กําลังใหญ่บางทีพระพุทธบริษัทหลายคิดว่า มันจะยากเกินไปสำหรับท่านนี่ถ้าหากว่าบุคคลที่เป็นปุถุชนคนธรรมดายังไม่ก้าวเข้ามาถึงความเป็นพระโสดาและสกิทาคาก็จะเห็นจริยานี้เป็นของยากแต่บางเอินอารมณ์ของท่านเองเข้าถึงความเป็นพระสกิทาคามีเป็นอันว่าขาช้างแ่งสี่ขาได้แก่กามาชันทะาหนึ่ง ความโลภหนึ่งความโกรธและความพยาบ,บาตหนึ่งความหลงหนึ่งเบาบางลงเมื่อสภาพเบาบางลงได้ก็เพราะอาศัยที่เรียกวัาใจาเรามีความเข้มแข็งพอกําลังใจดีขึ้นแล้วจึงทํำขาช้างให้เปลี่ยนได้นี่เป็ในช่วงต่อไปนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะย่องเข้าไปตัดขาช้างสองขายังไม่หมดทั้งสขา เอาแค่สงขาเท่านั้นคือขาที่1กับขาที่สามขาที่1ได้แก่การมฉชันทะมีความพอใจในการมาคุณห้าขาที่สก็ได้แก่ปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่ชอบใจที่เราเรียกกันว่าความโกรธหรือความพยาบาทได้เรื่องขาสงขานี่ต้องพยายามตัดทีละขา ถ้าไปตัดคราวเดียวสองขาดีไม่ดีช้างจะงวงตีตายเพื่อสพระ่าท่า,าเสียทีกับช้างขาแรกที่เราจะต้องตัดก็คืออารมณ์หวานได้แก่การมาฉันทะด้คว,วามจริงแล้วในสมัยที่เป็นพระสิกขาคามีกามาฉันทะตัวนี้อ่อนเปลี่ยมากแล้วถึงกับอารมณ์ที่ประทะหน้ากัน ไม่มีความรู้สึกในระหว่างเพศบางทีจะมีความรู้สึกขึ้นมาบ้างก็ดับลงไปง่ายเหลือเกินก็เห็นว่าสภาพของคนและสัตว์ที่เราพึงปรารถนามันเป็นของสกปรกไปหมดโดยอำนาจสก,กายทิฐิและสุปกรรมฐานร่วมกัน <c oughs> น,นี่ตอนนี้มาตอนสังหารคือเชื่อขายขาดไปก็รู้สึกว่าจะไม่หนัก ในการพิจารณาตัวนี้ต้องใช้อารมณ์คู่กันอันนี้ไม่ยากถ้ามีความเข้าใจและไม่ยากคำว่าไม่ยากเนี่ยแต่มาหมายถึงว่าตามตำราที่ท่านบอก่าไปคิดว่าแต่มาเป็นพระอรหันต์หรือว่าเป็นพระพุทธเจ้าซะเองนีมันจะยุง่งที่ว่าไม่ยากก็เพราะไม่มีเรื่องยุ่งมากแล้วก็จับจุดเฉพาะหนึ่งกายกัตานุสติกรรมฐาน พิจรารณาร่างกายตนเองพิจรารณาร่างกายของคนที่เราต้องการแต่ตอนนี้คนต้องการก็หายากเสียแล้วเพราะอารมณ์มันเพลียม,มาจากพระสกิทาคามีและก็ห้ามหันอารมณ์ทั้งสองประการนี้อารมณ์อารมณ์ประเภทนี้ได้เหตุสองประการคือสก,กายะทิฏฐิ กายกตานสติพิจรารณาว่ากายสปกปรกอาการ32นี่หาความสะอาดไม่ได้เป็นสุภาพหาความสวยสดงดงามไม่ได้เป็นของน่าเกลียดเห็นคนมีสภาพที่เราเคยรักเราะว่าทานโทษอยากจะเจียนให้เต็มทีตีแห้งเห็นคนแต่งตัวสวยๆมากสักเท่าไรก็ตามทีรู้สึกสังเวชใจ <c oughs> และสลดใจอย่างยิ่งคิดว่าโอดหนอนี่ช่างอะไรเลยเขาไม่รู้จักความทุกข์การแสวงหาคู่ครองเป็นการแสวงหาความทุกข์ <c oughs> คู่ครองคู่ใดก็ดีที่อยากเป็นคู่ครองที่สร้างความสุขให้ไม่มีเลยแต่ผู้อย่างนี้คุณจะขัดคอกับชาวโลกแต่ก็ไม่เป็นไรพ้เวลานี้พูดกับชาวธรรม ไม่ได้พูดกับชาวโลก <c oughs> พระพูดกับคนที่จะเป็นพระอนาคามีนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่พูดนี้ก็เรียกว่าพูดกับพระอนาคามีมักคือท่านที่ได้ปฏิบัติเที่งศักิาคามีผลแล้วกําลังแยก,ก้าวเข้าไปสู่อนาคามีผลนี่ท่านเรียกว่าอนาคามีมัจท่านอนาคามีมัก ย่อมพิจรารณาเห็นง่ายว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีเราก็ดีเขาก็ดีร่างกายนี้เต็มไปได้วยความสุขรกหน้าสีสีเยนนึกถึงสภาพร่างกายภายในแค่ามาทีไรก็เต็มไปอาการที่อยากจจเยนออกมาทันทียิ่งเห็นคนนั้นไหลายแต่งกายสวยสดงดงามเป็นเครื่องหลอกหลอนตา ความรู้เท่าสภาวะความเป็นจริงมันก็เกิดรู้ตัวว่าสิ่งที่ปลอมแปลงเหล่านี้เป็นสิ่งภายนอกมีสภาพเหมือนกับภาพแพลเนื้อดีมีสีสวยมาหุ้มห่อเอาจาระปัสสาวะสิ่งโสโครกว่าข้างในมือนเป็นของเต็มวนความเน่าความเหม็นได้เห็นไปตามนัยของอริยสัจ ว่าร่างกายของคนนี้นอกจะสกปรกก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายนี้เป็นบ่อกเกิดของความทุกข์จริงๆหนึ่งทุกจากความหิวอาหารที่บริโภคเข้าไปทุกวันทุกวันได้มาจากความทุกข์ตัวได้มาจากความเหนื่อยยากลำบากแสนลำบาก กว่าจะได้อาหารเข้ามาบริโภคแต่ละคำก็ทำงานจนเกือบตายค <c oughs> ่าจ้างแรงงานก็ให้เป็นรายเดือนถ้าทำนานเขาให้ค่าจ้างเป็นรายปีถ้าทำไร่เขาให้ราค่าจ้างเป็นรายฤดูกาลหมายความว่ากว่าจะเก็บดอกออกผลได้ ข้าจา้าทั้งหลายที่ได้มาจากเงินอยากเงือแรงงานทั้งหลายเหล่านี้เต็มไปได้วยความลำบากการประกอบกิกกายงานเข้ามาเรียงร่างกายที่เต็มไปได้วยความโสโครกต้องฟันฝ่าอุปสรรคด้วยไม่ได้เหตุนา,นานาประการนี่เป็นนั้นว่าร่างกายที่เรามีความหลงไหลใฝ่ฝันอยู่มันเป็นแดงของความทุกข์จริงๆ นอกจากทุกข์แล้วก็เต็มไปได้วยความสุขปรกอะไรเป็นปัจจัยให้เราทุกข์เพราะอาศัยความอยากอยากได้ร่างกายเขาบุคคลอื่นมาเป็นทรัพย์สินของตนอยากได้ร่างกายเขาบุคคลอื่นมาเป็นคู่ครองของตนเวลาที่อยากได้เข้ามาจิตใจมันเต็มไปได้วยความโง่ไม่ได้พิจารณาของจริง มักจะดูแต่สิ่งหลอกหลอนภายนอกเครื่องอภรรเป็นเครื่องประดับเป็นของที่ไร้ค่าของชีวิตกินไม่ได้ป้องกันอะไรก็ไม่ได้ประดับประดากายดาดูดดแพลว่าแต่สิ่งทั้งหลายแล้วนั้นถ้าจะสวยก็คงจะสวย <c oughs> ถ้าเราเห็นวน่สวยมันก็สวยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวดูค่าของมันในสิ่งที่เป็นเครื่องประดับมันมีอะไรเป็นเครื่องบอกเกิดขึ้งความสุขบ้างเครื่อประดับทุกชิ้นที่ร่างกายต้องการจิตใจร่องต้องการมาประดับร่างกายมันเต็มไปได้วยความทุกข์ก่อนจะได้มาก็ได้มาด้วยความเหนื่อยยากลําบากด้วยการหาเงินหาทองมาซื้อกว่าจะได้เงินมาพอแกการใช้สอยซื้อของทั้งหลายเ่านั้นก็แสนจะเหนื่อยแสนเหนื่อย เมื่อได้มาแล้วของนั้นหลายเหล่านั้นก็ไม่ได้สวยสดก็ง,งามตลอดฤดูการทิ้งไว้ไม่สนใจกับมันเพียงครู่เดียวความเศร้าหมองก็เกิดขึ้นกับมันความสุขโผล่ก็มาอีกและหณาที่ปกครองอยู่ก็เต็มไปได้วยอันตรายภัยทั้งหลายก็ะปรากฏจากของที่มีค่าทั้งหลายเหล่านั้น คือของทั้งหลายเหล่านั้นคนที่เห็นว่ามีค่าเลิศประเสริฐเป็นของดีก็เพราะอาศยความโง่เท่านั้นคนที่ก็มีความเฉลี่ยเขาจะไม่ไม่มองเห็นของทั้งหลายเหล่านั้นว่าเป็นของมีค่าของเลิศของประเสริฐเป็นของดีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ดีมันไม่มีค่าเพชรเป็นของมีค่ามาก แต่ความจริงเพชรก็เป็นแก้วหลือเป็นหินธรรมดาที่มีสีใสเท่านั้นเอามาสวมาใส่เราเข้ามันไม่ได้สร้างความสุขที่เราคิดว่ามันดีก็เพราะอาศัยความโง่ถ้าเพชรนินจินดามันเป็นของที่สร้างความสุขจริงๆเวลาที่เราหิวสวมลงไปแล้วมันต้องอิ่ม เวลาที่เราป่วยไข้ามาสบายแต่งกายด้วยเครื่องอภรรอย่างนี้มันก็ต้องหายป่วยมันก็ต้องมีความสุขแต่ความจริงแล้วเครื่องอภรรยทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอะไรเป็นความสุขมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ได้ช่วยให้เกิดความสุขได้เลยยิ่งร่างกายไม่ดีเพียงใดความเร่าร้อนใจห่วงใยในทรัพย์สินก็มีมากขึ้น เ,เกรงภัยอันตร,รายจะเกิดขึ้นเกรงว่าจะป้องกันอันตร,รายที่จะเพิ่งเกิดกัรัพั์สินทั้งหลายด้วยการยืดอยังไม่อาจจะไม่สามารถป้องกันได้เพราะร่างกายเราไม่ดีนี่เป็นอนุว่าสิ่งทั้งหลายที่ร่างกายต้องมานี่ใจใจต้องการนํามาประดับร่างกายมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกเพราะอะไรทุกเพราะความอยาก เอาร่างกายของบุคคลอื่นมาเป็นคู่ครองเพิ่มทุกข์มากต้องบริหาเรเลี้ยงดูตั้งเอ,อเอาใจยามรักแม้จะมองหน้ากันคราวไรก็รู้สึกว่ามีความสุขแต่ว่าอยู่กันไม่นานเริ่มการขัดคอสิ่งนและกันถ้ามองกันจริงๆคู่ครองจะเป็นผู้หญิงก็ตามจะเป็นผู้ชายก็ตาม ถ้าเราไม่ฝืนอารมณ์แห่งความเป็นจริงจะรู้สึกว่าร่างกายของแต่และบุคคลมีแต่สภาวะสกรปรกทั้งสิน้นที่เรานำมาปลรลคับปรลคองนี่เราประครับปรลคองของส,องสกรปรกนี่ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นจริงๆริและตัวสกรปรกทั้งหลายเหล่านี้เรามองเห็นแล้วเรามีความรู้สึกแล้วมันเป็นสุขและเป็นทุกข์เวลาที่เราต้องการเราไม่ต้องการาความสกรปรก เราต้องการของสะอาดของสวยของงามแต่ท่านได้มาจริงๆกลายเป็นถุงไท่ที่ห่อหุ้มไปดูห่อหุ้มมุจาระข้าไว้ภายในเมื่อร,รู้สภาวะความเป็นจริงแต่ใจที่ประกอบด้วยความโง่มันก็ไม่ทิงมันยังหงัวแหนฉะนั้นพระอริยเจ้าท่านจึงมองมาเห็นด้วยเพราะพระอริยเจ้าใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงเสมอ มองร่างกายเป็นทุกข์ตอนนี้เป็นนิพพิทายานมีความเบื่อหน่ายว่ามันสกรปรกด้วยแล้วมันก็แถมจะทุกข์เสนด้วยไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุขทีนี้ทำยังไงขยับใจต่อไปอีกนิดหนึ่งน้อมเข้าในส่วนของอริยสัจว่เมืม่อร่างกายมันเป็นความทุกข์อย่างนี้ ร่างกายเต็มไปด้วยความมา่สะอาดอย่างนี้ถ้าเรามาหลงไหลอยู่ในร่างกายของเราคนดีหลงไหลในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีก็มาจากอำนาจความอยากเป็นสำคัญอะไรทำให้เราอยากกิเลสความเลวสามของจิตจิตที่พร้อมที่ประกอบไปด้วยความโง่ไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ทำให้เราอยากตัณหาเมื่อกินเหล็กความโง่มันเข้ามาสิงใจมันเสี้ยมสอนว่าของสกปรกเป็นของสะอาดตัณหาก็ช่วยดึงของสภาวะทิงนั่นเข้ามาเรียกว่าความอยากเมื่อดึงเข้ามาแล้วทั้งๆท,ท,ที่รู้ว่าสกปรกอุป,ปาทานยึดมัน่นเข้าไว้ว่าจะเป็นสภาวะอย่างไรก็ตามมันก็เป็นเราเป็นของเรา มีความโง่ใหญ่เป็นข้าวใหมา่แล้วทั้งๆท,ที่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสุกบกมันมีสภาพเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความสุดโทมเปลี่ยนแปลงไปในท้ำกลางแล้วก็มีการสลายตายไปในที่สุดความโง่คืออุปาทานยังจะเข้ามาเสี่ยมสอนใจว่าสิ่งนี้มันเป็นเราเป็นของเรา โอปาทานมันเสี่ยมสอนใจทําใจให้มัวเมาอย่างนี้และกุศลคือความโง่มันก็เกิดขึ้นมาในใจว่าอะไรก็ตามสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะพัดพลาดจากเราไปไม่ได้มันก็เราจะต้องอยู่คู่กันตลอดกาลตลอดสมัยรวมความว่าความโง่ใหญ่ที่เกิดขึ้นมาได้เหตุสี่ประการฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตธมานจึงได้ทรงแนะนํา ว่าจงใช้ปัญญาคือตาที่สะอาดเข้าไปพิจารณามันหาความเป็นจริงตาในที่นี้ไม่ใช่ลูกตาเนื้อตาคือใจวางอารมณ์เดิมเสียที่เราเห็นว่าสะอาดน่ารักน่าใครน่าปรารถนาน่าพอใจมองหาความตามเป็นจริงคู่ครองเก่า ในสมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาถ่ายภาพไว้สุดแล้วเต็ไมไปด้ความสวยเก๋เวลาแต่งงานกันพยายามที่เขารักกันเขาไปถ่ายคู่รูปกันไว้เวลานี้เวลาการผ่านาไปไปหกส0บเปีเราไปขอดูรูปเก่าที่เขาถ่ายร่วมกันไว้นี้กับรูปใหม่กับรูปใหม่ที่ปรากฏเฉพาะหน้าวันดูที่ว่ามันเหมือนกันไหม มันมีความสวยสดงดงามมีความสงาา่าผ่าเผยเหมือนกันไหมนี่ใช้ใจคือปัญญาพิจารณาหาความจริงว่าโอ๋นอนี่เราโง่ไปสนานแล้วนี่พ่อเท่าแม่เท่าทั้งสองท่านนี้ที่มีเนื้อมีหนังเหี่ยวยน่นคล้ายๆกับสภาพผีติดเดินได้ จะมองดูจุดไหนก็หาความสวยสดงดงามอะไรไม่ได้เดิมทีเดียวท่านสวยด้วยกันทั้งคู่เวลาที่ครองคู่สมสู่อยู่ร่วมกันขณะที่ท่านรักกันก็ดีแต่งงานใหม่ๆก็ดีถ่ายรูปรวมกันร่วมกันท่านสวยเวลานี้ถ้ามีสภาพไปยังไงเนื้อหนังเต็มในความเหี่ยวยน่นในตาขาวผมขาวฟันหลอ ดูอะไรไม่ได้เลยไม่สวยสดงดงามพิจรารณาหาความจ,จริงตามนี้แล้วก็พิจรารณาต่อไปว่าสภาวะร่างกายที่เป็นอย่างนี้มันสุขหรือมันทุกข์เดิมที่เดียวมันก็ทุกข์อยู่แล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ทุกข์ในการบำรุงบำเลยร่างกาย เป็นหนุ่มเป็นสาวก็มีความทุกข์ในความหักระหายความหิวในอาหารความต้องการในการมารมณ์โดยความนิยมคิดว่าเป็นปัจจัยของความสุขต่อมาความป่วยไข้ม่สบายเกิดขึ้นมันก็มีเป็นอาการของความทุกข์ตอนนี้แก่เท่าเล้าเย,ยลงไปแล้วร่างกายที่เคยคล่องแคล่วก็เห็นท่าจะไม่เคยไหวย้ายไม่เคยออก ผมลืงก็เวลาดูเป็นดอกเลาขาวโผล่ในตาก็ฝ้าหูก็ฟางฟันก็หักหลังก็คอมหนังก็เหี่ยวย่นร่างกายสภาวะอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความสุขหรือความทุกข์มันสกรปรกด้วยแล้วแถมมันก็ทุกข์ด้วยเราจะเอาใจไปเกาะมันเพื่อประโยชน์อะไร มองดูไปทีว่าร่างกายนี้ที่เต็มไปด้วยความทุกอย่างนี้เต็มไปด้วยความสกรปรกอย่างนี้ที่เรายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรามันเป็นเราจริงหรือไม่หรือว่ามันมัน,ม,นมันไม่ใช่เราถ้าเป็นเราจริงเป็นของเราจริงเราเคยคิดบ้างไหมว่าต้องการให้มันแก่ต้องการให้ร่างกายสุดโทรม ต้องการความป่วยไข้ไม่สบายต้องการความตายในที่สุดเราเคยคิดบ้างไหมความจริงส่วนใหญ่แล้วเรื่องตายตๆนี่คนไม่เคยจะคิดเรื่องความแก่ก็ไม่มีใครต้องการเรื่องความป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มีใครมีความปรารถนาแต่ถ้าว่าเราห้ามมันได้ไหม แล้วก็ตอบกันได้ว่าเราห้ามไม่ได้ในเมื่อเราห้ามมันไม่ได้แล้วมันเป็นเราเป็นของเราแล้วเปล่าแล้วเราจะไปหวังความปรารถนามันเพื่อประโยชน์อะไรร่างกายประเภทนี้เราถือว่าเป็นผีที่หลอกหลอนล้มหนักที่สุดผีที่เรากลัวที่เรียกกันว่าอทิสมาในกายเกิดมาในชีวิตหนึ่งอาจจะไม่เคยเจอมันเลย แต่ว่าเจ้าผีคือร่างกายของเราและผีคือร่างกายของคู่ครองนี่มันหลอกเราอยู่ทุกวันมันแก่ลงไปทุกวันแต่จิตใจเราไม่ยอมรับนับถือว่ามันแก่มันสกปรกจิตใจไม่ยอมรับนับถือว่ามันสกปรกมันจะต้องตายจิตใจไม่ยอมรับนับถือว่ามันจะต้องตายความโง่ทั้งหลายเหล่านี้ขอเชิญให้มันหลีกไปจากใจของเราตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไป ทำใจพิจารณาอย่างนี้อยู่เป็นปกติจึงกระทั่งอารมณ์จิตเป็นเอกขอตารมณ์เห็นคนก็ดีเห็นตว์ก็ดีก็มีสภาพมันเห็นซากศพมีความใสอิสเอียนในใจความปรารถนาในในร่างกายของบุคคลของเราก็ดีของบุคคลอื่นก็ดีย่อมไม่มีในจิต อารมณ์ที่จะคิดปรารถนาต้องการคู่ครองย่อมไม่มีในเราเพราะเรารังเกยียจเพราะเห็นคนไปสไปซะแล้วถ้าท่านคิดได้อย่างนี้อารมณ์ใจของท่านจะผ่องแผ้วความรู้สึกกระสันในเพศจะไม่ปรากฏในจิตของท่านนี่เป็นอันว่าอารมณ์นี้ส่งตัวเราก็ตัดขาช้างขาที่สำคัญที่สุดคือการมาชันทะได้ขาดไปได้ เป็นอันว่าท่านทรงอารมณ์เข้าถึงความเป็นพระอนาคามีมักในจุดหนึ่งยังไม่ถึงพระอนาคามีผลแต่เทว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเวลาที่จะพูดกันต่อไปมันก็ไม่มีแล้วเพราะว่าเวลามันหมดแล้วสําหรับวันนี้ก็ต้องย่มต้องยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนฉะนั้นขอบรรดาท่านประสบนิกรพระโยคาวาจรทั้งหลาย จงทรงกำลังใจใครควรพิจารณาเหตุผลตามนี้ให้จิตของท่านเข้าถึงเอกให้ถึงให้จิตของท่านเข้าถึงนิพพิทายานคือความเบื่อหน่ายในร่างกายด้วยอำน,นาจของปัญญาจนกว่าจะได้ถึงการเวลาอันสมควร